สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านครับ ผมสวนยางนะครับ วันนี้จะพามา ชมการถอดประกอบ ปืน Sig Sauer พี สามหกห้า นะครับ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ที่อยากจะถอดประกอบให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดูนะครับ ก่อนอื่นเลย ก่อนจะทำอะไรกับปืนนะครับ เคลียร์ก่อนนะครับปลดแมกกาซีนนะครับ แยกออกไปก่อนนะครับ ดึงสไลด์นะครับ เพื่อเช็คว่าไม่มีกระสุนในรังเพลิงนะครับ เสร็จแล้วก็ก่อนจะถอดก็ทำการค้างสไลด์นะครับ หลังจากค้างสไลด์แล้วนะครับ จะมีปุ่มตัวหนึ่งนะครับ เป็นคันบังคับในการปลด นะครับ คือตัวนี้นะครับ ปุ่มปลดสไลด์นะครับ ปลด ถอดนะครับ ปุ่มปุ่มที่ล็อกลำกล้องกับสไลด์ไว้อยู่นะครับ ให้เราดันลงนะครับ ดันลงเก้าสิบองศาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ปลดสไลด์ มันก็จะสามารถถอดออกได้เลยนะครับ แยกส่วนล่างนะครับ ส่วนเฟรมล่างและส่วน สไลด์ ลำกล้องนะครับ เราถอดเอาสปริง recoil นะครับ ไกลอด ถอดลำกล้องนะครับ เรียบร้อยครับ ในการทำความสะอาดเบื้องต้นก็ถอดอยู่ประมาณนี้นะครับ มีสไลด์นะครับ มีสปริง recoil นะครับ ในส่วนลำกล้องนะครับ ทีนี้เนี่ยอยากจะให้ดูในส่วนของ ชุด เอฟ ซี ยู นะครับ หรือ Fire Control Unit นะครับ ซึ่งเป็นส่วนที่ทาง Sig Sauer เนี่ยออกแบบได้ดีมากนะครับ เราปลด สลักตัวนี้นะครับ ด้านหลังดันออกไปนะครับ ดันสลักตัวนี้ออกไป ดันออกไป ดันออกปุ๊บนะครับ มันจะหลุดออกมา ถอดสลักตัวนี้ออกนะครับ แล้วสามารถยก ชุด เอฟ ซี ยู ออกมาได้นะครับ ยกจากด้านหลังนะครับ นี่ครับ ชุด เอฟ ซี ยู ตัวนี้ก็สามารถถอดออกมาได้นะครับ อันนี้เป็นความชาญฉลาดของวิศวกร ผู้ออกแบบนะครับ ของ Sig Sauer นะครับ ในการที่ทำให้ปืน พี สามหกห้า นะครับ พี สามสองศูนย์ เนี่ยกลายเป็นปืนระบบ modular นะครับ ซึ่งไอตัว เฟรมล่างหรือด้ามตัวนี้นะครับ มันสามารถเปลี่ยนได้เรื่อยๆนะครับ ถ้าเป็นต่างประเทศนะครับ เพราะว่ามันไม่ถือเป็นชิ้นส่วน ที่สำคัญชิ้นส่วนสำคัญก็คือตัวนี้ชุดลั่นไกตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเป็นเมืองนอกเขาสามารถเปลี่ยนเฟรมตัวนี้ได้นะครับ เฟรมยาวขึ้นมาเป็นตัว เอ็กซ์ แอล นะครับ เปลี่ยนสีนะครับ เป็นสีอื่นๆได้นะครับ ซื้อแค่ชุดนี้มานะครับ มันจะต้องถอด ถอดตัว ปุ่มปลดแมกกาซีนออกด้วยนะครับ ทีนี้ผมผมขออนุญาตไม่ถอดนะครับ นะครับอันนี้แหละ ที่เป็นส่วนที่สำคัญนะครับชุด เอฟ ซี ยู ชุดลั่นไกทุกอย่างจะถูกบรรจุอยู่ในเฟรม ชุดสแตนเลสตัวนี้นะครับ ซึ่งถ้าหากว่า ส่วนด้านล่างชำรุดเสียหายเนี่ย บ้านเราเนี่ยเปลี่ยนได้แต่ว่าจะต้องผ่านกระบวนการขั้นตอนทางกฎหมายอยู่นิดนึงเพราะว่า ตัวส่วนล่างเนี่ย เขา ทำเครื่องหมายทะเบียนปืนไว้นะครับ แต่ถ้าเป็นต่างประเทศนี่เปลี่ยนได้เลยเพราะว่าเลขประจำปืนเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ส่วนนี้นะครับ จะอยู่ที่ส่วนของ เอฟ ซี ยู ตรงนี้นะครับ ก็อยู่บริเวณนี้นะครับ หลังจากเราทำความสะอาดเสร็จปุ๊บก็ประกอบกลับนะครับ ง่ายๆนะครับ ก็ใส่ย้อนขั้นตอนเดิม ใส่ย้อนกลับไป ครับ แล้วก็ ใส่สลักคืนเข้าไป เสร็จแล้วครับ ชุดล่างแค่นี้เอง นะครับต่อไปก็ประกอบชุดบนหลังจากที่เราทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วก็ นะครับประกอบกลับนะครับ ทำความสะอาดลำกล้องสะอาดดีนะครับ ทุกอย่างสะอาดดีแล้วก็ประกอบกลับนะครับก็นำส่วนลำกล้องนะครับใส่เข้าไปที่สไลด์ สปริง recoil นะครับใส่เข้าไป นะครับแล้วก็ ใส่สไลด์และเฟรมปืนนะครับ เข้าที่นะครับดึงไปให้สุดแล้วก็ค้างสไลด์ไว้นะครับดึง แล้วเดี๋ยวตัว ล็อกลำกล้องมันก็จะดีดกันเองนะครับ นะครับ ปั๊บ นะครับ แล้วก็เช็ค ดูกลไกการทำงานนะครับ ดึงดูนะครับการทำงานดีนะครับลองลั่นไกดูครับ โดยที่ไม่มีกระสุนนะครับ อ่าโอเคแค่นี้ครับ เสร็จแล้วนะครับการถอดประกอบอย่างง่ายๆนะครับ ของปืน Sig Sauer นะครับ พี สามหกห้า ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมช่องหนุ่มสวนยางครับผม สวัสดีครับ